จะดอกไงแต่ได้คนเดียวครับ
มันจะตาเหรอ
อู้ยดอก สลันพ่อ
ไม่เป็น ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ เห็ดไข่ครับ
เห็ดผึ้งแสบแฮะ ตุ่มใหญ่ค่ะเนี่ย
ว่าน หลาย ยิงพอเนาะยิงจับยิงพอ
อืม
เห็นปะ เหยียบได้หน่อย
หลายทางพุ่นก็หลาย
ปาด สอดเด้อพี่น้องครับ มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันครับ
จุ่มเนาะ
งาน เห็ดแบบนี้นำไปหนึ่ง จิ้มแจ่วครับแซ่บหรือว่าเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดลาดแซ่บคักเลย
เฮ็ดบดดิน
นี่มาเบอร์ทีเด่นแล้วครับนี่
ที่เฮ็ดบด
เอาดอกตุ้มๆมันครับนี่ เห็ดบดดินครับเมื่อวานนี่ตานุ่นเอาไปกินปลาติดใจบอกแล้วว่าสุดยอด
โอ้ยขาก็งามค่ะแกหุ่มนี่
เอาคัดได้แต่ดอกตุ้มๆมันจังสี่
หุ่มนี่งามเนาะ
แมนดอกง่ายครับ เห็นไหมครับ
ขายาวแห้งหุ่ม
รสชาติคล้ายกับเห็ดขอนครับ
โอ้ย มันไป
เอาคัดเอาเดี๋ยวบ่
ได้นี่เอาจังสิ
แม่นไงพอแล้วของแสบเจ้านี่ <laughs> นี่แต่ดอกงามๆ ไงวะ หมูใหญ่เติบอยู่
ขางาม ดอกงามดอกงาม
ดอกไงหมูนี่ ดอกอุดมสมบูรณ์ขาบ่จอย
อืม
เอาง่ายโมเมนต์เห็ดขาดสารอาหารไป <laughs> บางมองนี่ขาหลีบตะเล่นอยู่ หายกูเห็ดเป็นโปลิโอ <laughs>
โอ้ ไปกัน
อืม สลันเก็ต
เอาไปป่วงบ่
เก็ตอะไรมาเลยครับ โอ้ยสุดยอดเลย ขามาฟังผีนี่บ่ครับนี่บ่ตาลันสองมือ อันนี้ ออกไปทางไหนเนาะน่าจะออกเป็นแพร่ครับเห็ดชนิดนี้ ด้านหลังนี่บ่ตาลัน พูดพูดไปทางไหนวะลั่น พูด พูดออกไปพูดพูดออกไปพูด
อ๋อพี่
เออแมนมีแต่ขาอย่างเงี้ยตั้งหนา
อ๋ออ๋อเพิ่น
มีแต่ขาอย่างเงี้ยครับส่วนนี้เบิ่ง
กำลังขึ้นเฮ็ดเพิ่งออกได้สองมื้อนี่ เห็นบ่ ตูมมัน ฝนตกอยู่
ดอกใหญ่ๆๆครับ
คือคือมันออกมาสิ
ส่วนนี้ละเฮาหาไปทางนี้ละเมื่อวาน
ออกไปสิหาเบิ่งบ่าวมันออกไปทางไหนนี่ที่เหยียบดินั่น
โอ้ เกือบแม่นถึงเขกกะโหลกแล้วเอาว่าว่าท่านสุดคำโปกโหลดว่านั้น โหดร้าย <laughs> เอานี่ครับ
เกี่ยวกันแห้งเฮ็ดแห้งงามมันไดแห้งย่างเหยียบ
ก็นึกว่าได้ติไปเอาดานาเนาะพี่น้องเอ้ย หลันในผมก็มี โอ้โหไม่ผมผูมันบอก
เออเดี๋ยวค่อยไป
โอ้ ครับ
อันแต่ยัง
<laughs>
ของแสบนี่ตื่นเต้นคักเนาะ โอ้ข้างใน โอ้ข้างใน โอ้ โอ้ ปุ่นข้างในออกหลายอยู่มีแต่ดอกงามๆเลยห่มนี่โอ้ปุ่น โอ้พี่ ปาดปาดเบิ่งเป็นเงาเลยค่ะ มาตาทั้งนอกก็ ไปหมุนใหม่เนาะ
งามๆครับ
รุ่นเบิ่งได้กระตาหนึ่งบ่แถวนี้
สวยๆ
ของแซ่บ
บอกเลยว่าผู้ใดบ่ได้กินที่ว่าเสียใจแฮงครับ บอกเลยล่ะ ถ้าบ่ ถ้าอยากก็ต้องไปหากินด้วยครับ <laughs> ซื้อเอา
โอ้ย
<laughs> อยากว่าเก็บเก็บอยู่ใดครับอยู่ป่าบ้านข้างหน้าครับ
เอากันเลย มาเลยจ้ะกำลังออกใหม่ๆ
จะสิบอกจังใดดี
เห็นบ่ ข้างคุณได้จักดอกบ่เนาะ
อ้าวเห็นนะ
เมียสั่งออเดอร์มา เอาดอกง่ายๆกัน เห็นบ่ ดอกเนาะเนาะ
อืม
สมบูรณ์เนี่ย
สลัดน้ำปีครับเงาไหม ดอกข้างในอมตูมไปเลย
เห็นออกแล้วไงสิ
เดี๋ยวเป็นมันเด้อครับ ไปเอาล่างสลัดปะครับ เอา
ส่งเงินสิล่ะ
ออกมาทีละ นี่ดิเฮ็ดตัวนี้ โอ้แต่ดอกบ่งาม แต่หนาเอียงเนาะ
ดอกนี้เห็นไหม โอ้
โอ้โหดอกไงอีหลี
พุ่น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 
เบิ่งครับสะอ้อนสะอ้อนนี่ครับของแท้
พี่พี่เบิ่ง ดอกนี้
ให้ก็เฮ็ดผึ่งกระโหลดว่าขาเบิ่งครับ
โอ้
เบิ่งขา
พุ่นนั่งพุ่นออกก็พุ่น
ว่า
แม่นบ่
หย่อนว่าบ่ยงกับปุ๋ยมาวานเลยครับปุ๋ยตราสะออน <laughs> สะออน บอกทาง บอกไปตัวที่
หุ่มใหญ่งามกว่าเมื่อวานเนาะ
ดอกงาม คิดว่าหมู่บ้านนี้กำลังใหญ่เด้ที่เฮากำลังได้เห็นบ่ สูงหัวคำคำ มื้อนี้มาขามขึ้นมา
นั่นโมมันสิเหยียบดีนั่น
เอาเอาเอาครับโอ้ยจะแม่น
ต้องสิพาหมุนอย่างเงี้ย
ก็อยากเห็นนี่แหละครับนี่เบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำแน่
อืม งามแฮงค่ะ ตัดเลย
คือว่าถ้าเห็ดที่มันล่มอยู่ในดินเด้อครับอย่าไปเก็บครับมันหยา เอาเฉพาะดอกที่ตั้งๆ
เอาหนีก่อนมากก็สิงามที่สุดเลย ดอกงามแห้งสิเดี๋ยวก่อนก่อน
ให้ก็เห็ดพึ่งอันนั้นไหมพึ่งเขา
อืมอืมอืม
เบิ่ง ขา โอ้
เออ
เออครับลูกเปียไปหันละ สามมือผ่านไปพอสามดอก <laughs> บอกให้มาเก็บในกันน้ำอีกก่อนครับผมว่า เออ เราไปวนหาเห็ดหลังโงกครับ เรามา โอ้ยมาเบิ่งกินละเจ้าสิสะอ้อนคักนี่ดอกซ้ำนี่โป้มือนี่ขามันน่ะ
อยู่ไปหาทางหลังเบิ่ง
เมื่อวานเอาโยนทิมเลย หนังคนละม้วนเลยขาเห็ดนี่ <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งกันยาวๆครับตอนนี้ก็แปดนาทีแล้ว ลากยาวไปเลยครับ ไม่อยากพี่น้องเสียอรรถรสในการรับชมครับ
คุณเฮ็ดหยังดอกยังไง
อันมันคล้ายๆกับเห็ดไอเห็ดองค์นกกันนะ
เกลือบ่ อืม
เอาไว้ก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวหาเฮ็ดนี่เลย ออกไปทางไหนมันออกยากเลยของโฮมมัน
ดอกไง
โอ้หาดูไม่ดีเบื่อบาว
ขึ้นเมืองเทิงหมดละ
ไง
ออกขึ้นเมืองเทิงหมดละ ไล่ไปด้านบน
เห็นบ่นางง
เอาองค์นกกันปะ เอาล่ะ
หืม
เอาเก็บเห็ดองค์นกกันมา ผู้ดอกไงครับเลยเห็ดองค์นกเขา อยู่ดิเป็นหมูอยู่ดิก็มีตุ้มอยู่ดิ เอาเอาแน่น ตุ้มหน่อย
เราหาไปทางอื่น
อ๋อแต่อยู่ในหมอแล้วเจ้า
อยู่อยู่
อันอยู่ในหม้อนะพ่อดีเนาะ ของเสีย ไอ้เด้อเจ๊ไงสร้างมาไอ้นี่ ต้องได้กลับมาให้กินเนี่ยมันบอก
นี่ไอ้บัดเวลาสร้างบ่ได้เห็นพอดอกอยู่นี่ ตายเลยไม่ต้องมีเจ็บพอดอก เนี่ยเห็นบ่
อันนี้มีบอกออกมามีบ่ล่ะ เห็นออกมานะพี่นะ
ไปข้างหลัง มาบ้าลองเบิ่งไปข้างหลังสิ
จะออกเป็นเบื้องไง โอ้ในหมูเดียวสุดยอดเลยเด้มีแต่บอกสุดยอดขาเลย ส่องค่อยๆส่อง
นี่ไงห้อยตัวติดไปหนี
จักดอกไง ดอกบ้าน บ้านแห้งเบ้าเบ้าครับมันบ้านโพด
นี่นะ
แมนเอาแต่ดอกตุ้ม มามาเบิ่งผลงานนะครับหมูแรก อ้าวนี่นะครับเสานี้ครับ เบิ่งครึ่งกระตาเลยครับมันๆครับ มาเบิ่งครับนี่ เห็ดไข่ตะนุ่นพอไว้ครับปื๊ดสะอ้อนนี่นะครับ เห็ดไข่หลังเขียว แกงกระไดครับปนกระแซบ มีดอกตุ้มหน่อยๆนะปิดไปเด้อหลายดอกอยู่ครับ แล้วด้านพอดอกนึงอยู่ข้างหลังครับมาเบิ่งครับที่ อยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ใส่เนาะ โอ้คุณเด้โอ้ยผมบอกเนี่ยไปบักใกล้นึง
ยายเขาเลยบุกหลีเลย
อยู่นี่ <laughs> อยู่กลางทางเลยเนาะ
อืม
โอ้ยเจ้าไปตัดแหวนใส่ได้แล้วล่ะบายุ่ง <laughs> อ้าวไปครับ หากันต่อด้านหน้ามันครับ ถนนอยู่ตรงหน้า สาวลันพ่อยังครับ
แล้วคุณโยกคุณมันมาคุณจู้มันพี่
โอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆครับ
พี่พี่
คือยังดอกไงเดี๋ยวสาวลัน
คุณอ่อนโพดเลยคุณ
อ๋อสะอ้อนนี่ครับพี่น้องเอ้ยครับเบิ่ง
พี่พี่พี่ พี่นี่จะจู้มีไงเด้อแล้วเหยียบนี่ พี่พี่เห็นบ่
งามแม่งงามแม่ง เอา พี่ครับเบิ่ง
คุณอ่อมโพดเลยคุณคุณ
โอ
นี่จะบอกไง
้ขึ้นไปหอดป้ายโพ่นพูด
คุณเห็นบ่หือเอาไม้มาเคาะ
หนีก่อนเน้นเดี๋ยว
คุณทั้งหน้าคุณเห็นไหมหน้าคุณ
เดี๋ยวถือฟ้ามือครับ
เดี๋ยวเท้าเดี๋ยวเท้าคุณพี่พี่จะมาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ
โอ้ พี่ไอ้พี่น้องพี่ พี่พี่เฮ้ยโอ้นกโอ้ พี่ พี่พี่พี่
ขอเก็บภาพความงามก่อน
นี่นี่งามไม่ใช่
โอ้
งามอ้อมเลย
ยโอ้ย
งามมันมีที่ตี
สะอ่อนดีครับ
นี่
แต่ละดอกสุดยอดเลย เอา
เห็นบ่พี่
อยู่นำกันยาวๆครับมาเก็บเลยครับ สดๆจากป่าบ้านคะนาครับ
นี่เราต้องได้ลุ้นแล้ว
อย่าถามว่าพี่กัดมาไหนด้วยพี่น้องเด้ออยู่กลางป่าครับผมกระบง
อ้อมโพนเลยละโอ๊ย
เหยียบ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  นึกว่าจะเห็นลางๆนี่ดิ
ตกใจ
ที่แรงหมันใช่ไหม
อุ้ยอ้อมโพนเลยจ้า
เอาหนึ่งดีดอกนึง
หมานหมาน
เออนั่นละ
หานก
อืม
เอ๊ะอยู่แถวไหนนะห้อง หูแต่ว่าอยู่ส่วนล่างๆครับแถวแถวเขื่อนครับ เอาแค่นี้แหละครับ อยู่กลางๆป่า พ่อกะ มุดป่าลุยดงมาพ่อแฟนคลับหลายคนอยู่ครับ พูดห่อกันอยู่พุ่น เดี๋ยวแป๊บนึงสลัดกลับไปก่อน เขายาก เอานี้นะครับ เอาเป็นเงาโอ้ยแกงคือจิแสบเนาะ
อืม
เบิ่งครับ เคลียร์ๆเนี่ยนี่บ่ ยายไปตั้งหนาเบิ่งยายพุ่นอู้มุมพุ่น ยังอ้อมเบิ่งปัญหาพ่อผมคิดว่าน่าจะออกอ้อมโพ่นนะ สาวลานมองไปเห็นสองดอกแรกครับ สะอ่อนน้ำมาดี
พี่พี่ระวังเหยียบเด้อเหยียบนะ
โอ่งนกนะโอ่งนก <laughs> โอ้ออกมาแล้วพี่โอ้ยคุณเด ผมนึกว่ามีที่แค่นั้นแหมพี่น้อง สะอ้อนอะไรนี่ เบิ่งเสียงครับฉับๆเลย เก็บมวนอะไรครับ ดอกไง งานนี้ก็ต้องหมุนนิดน้อย ว่าหมุนบ่ได้ สีสวยฮึบโอ้โห มันๆครับ
อืม
ต่อ เป็นจังได๋เนี่ยนะผมมีบ่
อืม
ตรงนี้ดิ
แต่มือใหญ่อยู่เนาะ
อืม มองออกมาข้างล่างเลยบ่ล่ะนี่บ่
นี่มันได้ย่างเฮ้
เดี๋ยวขอเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึงครับว่าจะเหลือบ่ มันเธอไม่ต้องปิดนี่ที่ส่วนนี้ออก เคลียร์ได้เคลียร์ได้สิ ออกอะไรทั้งเมืองล่างบ่
ที่ก็ออมออมโพดเลยเพราะมันแล้วๆ บ่มีตัวหลายก็ออม
เอา หมดแล้วครับช็อตนี่ถือว่าหมานอยู่เนาะครับ
จ้ะ
นี่มาเบิ้งครับ โอ้ยกับสะออนเนี่ยครับเลย ลุ้นกันต่อไปครับไปสลัดเฮา เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้านหน้าก่อนนี่อยู่แต่ต้นไม้ด้านหน้านี่มีไอ้เห็ดเห็ดแดงครับ เห็ดแดงกอ ดอกหนึ่ง เพื่อละอยู่ข้างๆฟังมันออกก่อน อยู่ในเงาฟังนี่ นี่ต้นไม้ใหญ่นี่ นี่แดงๆนี่นะ
อืม
กำลังออกใหม่ครับเห็นปะนาน สีขึ้นกล่องเลยเนาะสีแดงเนาะ
มีอีกบ่
บ่ทันเห็นแล้ว ต้องค่อยๆส่องเบิ่ง เฮ็ดเฮ็ดยังล่ะน่ะ
ไหน
อันทางไหนน่ะ
เห็ดเบื่อ
แม่นบ่ เดี๋ยวผมดูครับ โอเคสบายครับครับนั่งอยู่ดีก็เฮ็ดออกมาให้เบิ่งพูด แน่นอนแน่สาวหลาน <laughs> พอโดนแล้วล่ะครับก็คือพักก่อน เป็นกินน้ำกินในก่อนกับเฮ็ดเฮา เห็ดอ่องนก เน้นๆกลางทางครับ <laughs> มาหน่ะดีครับ โอ้ ครับ หมู่บ้านพอดีเลย ถึกฝนดิบ้านเลย
มาพี่ก็ได้นะ มาพี่
อยู่ในใหม่ก็ยังพอเนาะตอนนั้นเนาะ
ของที่ตุ่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดที่แซ่บผมมักอีกเห็ดหนึ่ง
จูคูจูคู
ถ้ามีเป็นเอิ้นเห็ดทานเห็ดดำเห็ดทาน ดอกใหญ่ๆงามๆสิเลย นำไปหนึ่งครับ จิ้มแจ่ว เพราะว่าเห็ดเป็นค่อนข้างจะแข็งรสชาติจืด โอเคครับขา เคลียร์น้องนิดมาครับ อันนั้นเป็นว่าดอกติดดินป่าวะ มันติดดินกับมันล่างอย่างที่ติดหมูมัน หูพูดตั้งงานไหมพูด พี่น้องเพิ่งเลยเดี๋ยว โอ้ย ดอกบอกไงเลยเนี่ยอันนี้เท่าแล้ว
เอาเลย
เกี่ยวพี่น้องพวกเนี้ยดอกง่ายๆสิคุณครับ <laughs> อันนี้หากหาดอกเต็มกระตา
เดี๋ยวหาโซนนั้นไปอยู่ทีก็มีออกไปหนึ่งเลยเขาเป็นสี่ก็เป็นค่ะ
อืม บอก
เป็นเฮดอ่ะ
โอ้ ดอกงามมากเลย
อืม
ครับ เท่าทิมก็มี ก็ว่ากันหาอยู่เรื่อยๆเนาะ
สวย
ปลาค่อนข้างง่ายผู้ใดสิย่างย่างตัว ย่างแห้งได้ครับปลานี่ครับปลาขนาดนี่
งามขนาดเนาะ
เพิ่งดำบ้าน
แม่นจ้ะอุ้ยกำลังแข็งงามเห็นบ่
เมื่อวานนี่ตุ้ม
อืม ดอกหนึ่งคนเห็นดอก
ดอกตุ้ม
ไอ้ร่วงเห็นดอกขึ้น
อืม ดอกงามๆครับ
งาม อุ้ยดอก
โอ้ยขาอ่ะ อุ่นดอกหนึ่งครับสะอ้อนแน่
กำลังออกของซ่อนโอ้ปุ่นดอกมันใหญ่เลยปุ่น
ทั้งไหนไงทั้งหน้าทั้งหน้า
โอ้
<laughs> ต้องก้มนั่งซ่องอะไรตรงนี้ชนิดนี้
อืม
มากับความมืด
อุ้ยดอกปุ่นแม่ สุดยอดแห้งดอกแบบนี้ อืมเล่นกับตาเลย ที่ดีดอกหนึ่งเนาะบ่แม่นหลอน หลอนอยู่
นี่ดินี่เงาใหม่ข้างหลัง
เออไปไป
นั่นดิ ดอกตุ้ม
เป็นพ่อจะมาสิ
เอาดอกนี้ก่อนตี ดอกนี้ก่อนเออดอกนี้ก่อน
งามเนาะ
แมน โอ้โหครับขาใหญ่ๆ อื้อหือเสียงแน่นแน่นชับ
แซ่บหวานเนาะคือเฮ็ดผึ้งข้าวก่ำเลยว่ะ รสชาติมันเฮ็ดผึ้งข้าวก่ำบ้านเฮาเลย เฮ็ด เป็นหมูเลยแล้วผมไม่สามารถอย่างนี้
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดองค์นก
โอ้ย
เห็ดขานก
โอ้ยพี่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 
สะอ้อนนี่เปิดพี่น้องเบิ่งนะ
พี่พี่พี่ เออ
ปา ดครับพูนครับ
พี่พี่ผุนไม่เงาไหมเงาไหม
สุดยอดเลย
พี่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 
เนี่ย
โอ้ ที่เด็ดที่เด็ด จะให้เจอ
ครับเดี๋ยวกันเด้อครับเด้อ เอาเนี่ยแหละสุดยอดเลย
อืม
โอ้โห ไหนเป็นเงาเลยครับ
อืม
จากดอกอันนี้
ห้าดอกจ้า
หาดอก มือกะสิบบ่ หนึ่งศูนย์
เข้าในตัวว่าย่ง
<laughs> งวดที่แล้วยังมาเจอว่ะโอ้ย งวดที่แล้วนี่บอกไอ้นั่นเด้อ ป้ายทะเบียนรถเจ้าของน่ะ สิบเก้าอ่ะ
ดอกนี้เตะเลยบ่เนาะ แมงกิน
แมนอยาก
นี่จ้า
ได้อยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ <laughs> อ้าว โอ้ นี่ครับ เห็ดโอ่งนก ได้บ่
เฮ็ดหยังตัวหยังดอกคอย
<laughs>
เฮ็ดหยังเนาะ
ไอเห็ดเนี่ยนะครับคล้ายๆเห็ดโอ่งนกนะครับผมเอิ่น คล้ายๆเห็ดดังแหล่นะครับ
นึกว่า
ครับ เห็ดรวม ไอ้หน้าเบิ้งนะครับเป็นยังไงเด็ดหมานบ่
บ้าน
นี่แต่ว่าเบิ้งเจ้าทินนั
<laughs> อะไรตัวอะไรด่อก
นเห็ดหาดหลายเด้อได้เห็ดละโงกได้บ่
อืม
อืมได้บ่ละใคร
ได้ดอก ได้ดอกหนึ่ง
ได้บ่ใครหลายเนาะ ได้ละได้ละ โอ้โหโอ้โห โอ้ย ไม่ใช่เบาๆเลยเบายงโอ้โอ้ขึ้นเร็วไปได้บ่ อู้ อู้นั่น พูด รุ่นนี้แบกน้ำหนักเลยบัวขาว โอ้บัวขาวแบกน้ำหนัก <laughs> ดอกงามๆอยากพี่น้องได้เบิ่งครับนี่คือเห็ดหาดครับกินได้เมื่อกี้ผมให้
กิน
ให้หน้าเบิ่งเมื่อกี้ครับทายในไอ้คุหน้าเนาะทางสีนะ
นี่จ้ะ กินได้ จะบ่เอา
เอาดอกตุ้มๆนะจักดอกนึง
ย่านหลาย
เก็บไปพี่น้องเบิ่งแหน่จักดอกพอมีแห้งประดับกระตาไปครับบารมีนั่นแหละ สิบมาด กินได้กินได้ นี่ครับ ถ้าผู้ใดมาบ่ได้เฮ็ดก็เอาเห็ดนี่ไป เห็ดกินเด้อพี่น้องครับเอาไปหนึ่งจิ้มแจ่วแซ่บ
นี่จ้าเห็ดหาดงามๆเลย นี่สมปลึงเลยช่วงนี้เห็ดสีส้มเก็บแหน่จักหน่อย
สีทหารเสือนี่มีสีสีดอก
อ๋อเห็ดสีส้ม
เห็ดพิธาเฮ้ย
<laughs>
เผาๆจับในกระตาเลย อาจจะมีจุ่มอยู่นะพี่ว่า ลมตึงแล้วครับพี่ ต้องวนหาเบิ่งดอกตูม อาจจะมีอยู่นี่แล้ว เพราะเห็ดชนิดจะออกเป็นโซนครับ เห็ดองค์นก
ขานก
อืม
ง่าย
เห็นบ่นี่ เป็นหมู่อยู่นี่ บ้านแต่ ของเสาแล้วเพราะว่าถ้าเอามาโซนนี้เขาได้เลย ดอกจะงาม มันๆครับ
หือ
ดอกบางไงเลยครับพี่ สุดยอดของเห็ดดอกงามๆ เออได้จังทีจักสิบดอกเต็มกระตาเลย มันต้องมีหมู่ด้วยนี่
คือเฮ็ดไข่
นี่ดิ
มันมีหมู
เอาครับ ดอกงามๆครับคุณ
จักดอก
ต้องค่อยๆหานี่นี่
อืมดอกเนาะ
ต้อง ว้าว ทางหน้าเห็ดไข่นั่น ให้ต่อใหม่
อืม อืม มองนั่งกับนั่งได้อืม
แต่บางนางดีป่ะเนาะ
อืม
ออกอยู่ทางสั่นครับ
อืม
เห็ดผึ่งดำ สลัดน้าพอต้องมีดอกหนึงใส่เนาะ อุ้ยยังไงเห็นบ่
อืม มันบ้านเขา
ได้บ่
ไม่ได้
บ่ได้เนาะ
อืม
อภิมหาดอกเห็ดครับ โอ้ยอีพ่ออีแม่เห็ดพูน ป่าที่โถครับบึง เหมือนเห็ดสินแต่บ่แมนครับแต่ดอกใหญ่แห้งบึง ให้
อืม
โอ้ย
อืมงามอยู่เลย ออกหน่อย
ถ้าออกเต็มโพนคือตอนนั้นแน่เนาะ
อืม อืม
เห็ดเท่ามือนี่มีแต่ดอกงามๆเลยครับ มีแต่เห็ดแสบๆกันเลย
เห็นไหม
เห็ด
เฮ็ดหยังเฮ็ด
คาบ่
บ้านแม่น
ของสลันพาเบิ่งล่ะดมขาของมีกลิ่นคิว
เป็นของ
มานี่มานี่มานี่
เป็นเนี่ย
มานี่ดมเบ้ง
มันก็เฮ็ดขาวดินนะ
เอาเห็ดคาเห็ดคาว่าแม่นเห็ดคา
ก็อยาก
ไอ้โน่ดอกเห็ด
อืม
โอ๊ดพอแล้ว
งามเลย
อ๋อนี่
นี่ค่ะ
ผึ่งดำครับยังพอกันนะ ดอกงามแห้ง
ฝุ่นสองดอก นี่สองดอก มันเฮ็ดอันเฮ็ดอันนี้หาหมู่บ่พอดีดอกเดียวแหมเขาเอาไปหมด
เห็ดอีหยัง
อันเฮ็ดนี่ดูดอกมันงามแฮงเพิ่นเก็บมา
ขึ้นดินนะ
บ่ดิน
อ๋อเห็ดบดิน
อืม หาที่ว่าสายๆน่ะ
อืม
เห็นดอกเดียวหาหมู่เขาเก็บหมดล่ะ อืมคุณดอกนี่
ผู้ใดจังเอาไปก่อนเฮา
มอง
คือจังมาเหลือไว้อะลางสะออนนี่จักเศร้าดอก
เขาทายเมื่อวาน โอ้แม่งอย่างนี้แม่งจักจันบ่
อืม
นี่ดอกนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงไงอันนี้
ใช่
ตายแล้วบ่
ว่าจะจับ มันจะจันบ่
โอ้เหลือแต่ขาบมันหลอกขาบไปแล้ว อืม แม่นจักจันหลอกขาบ
อืม
เป็นเห็ดเบื่อครับเป็นบ่นี่ ที่ใดที่เพิ่นพากันเอาถิ่มครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผลงานทำมาเบิ่งครับ เต็มกระตาคือเก่าเห็ดดอกงามๆครับเห็ดโอ่งนกเห็ด บดดิน เต็มแล้วกลับบ้านแล้วครับ
เฮ็ดนี่แซ่บ
ดอกใหญ่ๆ